วาฬไลท์นะครับ ซึ่งเป็นวาฬที่ครอบครองชิบะเนี่ย อันดับที่ใหญ่ที่สุดของ Ethereum Wallet ได้ทำการซื้อชิบะเป็นที่เรียบร้อย มันเกิดจากสาเหตุอะไร และทำไมราคาถึงได้มีการขยับขึ้นนะครับ อย่างมากเลยที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และข่าวอะไรเป็นเหตุจูงใจ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้เลย
คือ COIN NEW MOON
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้มีวาฬตัวหนึ่งนะครับ ชื่อวาฬไลท์ได้ทำการช้อนชิบะนะครับ เพิ่มขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดตรงนั้นนะครับ โดยภาพรวมก่อนนะครับ เขาบอกว่าชิบะมีการพุ่งขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ศูนย์สี่ตัวนะครับ ดอลลาร์ ฉะนั้นในราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการซื้อโทเค็นเพิ่มถึง สี่สิบสองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าเกิดเทียบค่าโดยประมาณคือประมาณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ข้อมูลนี้มีการระบุใน Coin Market Cap ฉะนั้นวาฬตัวนี้นะครับ ชื่อวาฬไลท์นะครับ มีการซื้อ อ่า โทเค็นเนี่ย หลักๆเนี่ย สองตัวด้วยกันคือ เอฟ ที เอ็กซ์ กับ Shiba นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น Stable Coin คือ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ดับเบิลยู บี ที ซี บี ยู เอส ดี อาเว นะครับ แล้วก็มีการซื้อชิบะด้วยนะครับ โดยมีการช้อนชิบะเนี่ย ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสอง พันล้านนะครับ ชิบะในราคาประมาณ หนึ่งหมื่น อ่า สิบเอ็ด ล้านนะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ คือประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านดอลลาร์นะครับ และก็มีการครอบครองประมาณ อ่า สี่แสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ หกร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในอันเนี้ยนะครับ เป็นชิบะทั้งหมดนะครับ ก็ถือเยอะทีเดียว วาฬไลท์นะครับ ก็ได้ทำการถือนะครับ ชิบะเนี่ย เยอะนะครับ เป็นอันดับต้นๆของ Ethereum Wallet เลย ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกคือการช้อนนะครับ ส่วนใหญ่กะทำกำไรในชิบะเพียงหลักๆอย่างเดียว ซึ่งต่างจากครั้งอื่น Ethereum หนึ่งพัน มีการช้อนพวก เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ Matrix หรือตัวอื่นด้วย Mana Sand Gala ฉะนั้นรอบนี้ไม่ได้เล่นในเทรนของ Metaverse แต่ในเล่นในเทรนของชิบะ นะ เล่นในเทรนของชิบะ แต่รวมถึงมีการกระจายความเสี่ยงในการซื้อ stable coin ด้วย นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ ตลาดคริปโตมีความผันผวนอย่างมาก อาจจะมีการเปลี่ยนนะครับ มือในการเล่นกระดานฟิวเจอร์ กระดาน spot เป็นระยะเป็นระยะ เอาแหละนะครับ โดยรวมต้องบอกเลยว่าการเล่นครั้งนี้ตั้งใจจะทำกำไร หรือมีเป้าหมายในชิบะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะครับ เนื่องจากกระแสของ เอ็น เอฟ ที หนึ่งหมื่น ตัว ที่ จับมือกับ วงการแฟชั่นนะครับ นักออกแบบคนสำคัญเลยนะครับ ก็ ก็มีการออกแบบ เอ็น เอฟ ที หนึ่งหมื่น ตัว เสร็จเมื่อไหร่นะครับ ราคา SHIBA INU น่าจะมีการขยับราคาครั้งใหญ่ และในบทวิเคราะห์นะครับ ก็มีการกล่าวไว้นะครับว่า SHIBA INU รอบนี้อาจจะไปถึง สี่พัน กว่าดอลลาร์ได้นะครับ ที่ศูนย์สี่ตัว ก็เป็นไปได้เหมือนกัน และก็อาจจะมีการทำลายราคาเพิ่มขึ้นอีก ฉะนั้นราคาที่ควรคุณควรจะดูคือ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ลองกล่าวเองแล้วกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เพราะใน Line กลุ่มเนี่ยจะช่วยท่านในการลงทุน นะครับ เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ แล้วเรามีกลุ่ม Starnet นะครับ มีเหรียญ Starnet นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์กับเรา อยากเข้าไปลงทุนศึกษาก่อน ทักไปที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ เหรียญ Starnet ราคาใกล้เคียงกับชิบะเลยนะครับ อุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญ การเผาสามพันล้านล้านเหรียญ การเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ โรดแมปในไตรมาสที่สองก็จะมีการปล่อยสินเชื่อนะครับ ตู้กดน้ำและขนมต่างๆนะครับ ที่อยู่ตามห้างไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล บิ๊กซี โลตัส มีหมดเลยนะครับ เป็นของบริษัทนี้แหละ แล้วก็อีคอมเมิร์ซนั่นแหละนะครับ และสำหรับวันนี้ใครสนใจก็ทักไปที่เพจแล้วกัน และผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้